เสียงอ่าน คำสอนท่านพ่อลี ธัมมธโร เรื่อง ทิพยโอสถ นำมาจากหนังสือ แนวทางวิปัสสนากรรมฐาน ของพระอาจารย์ลี ธัมมธโร โดยชมรมกัลยาณธรรม ปีพุทธศักราช 2552 หน้า 46 น้ำเป็นเครื่องชำระล้าง ได้แต่สิ่งปฏิกูลภายนอกร่างกาย เช่น เนื้อหนัง ผม ขนเล็บฟัน เป็นต้น แต่จะใช้ล้างจิตใจ ที่สกปรกโสมม ซึ่งอยู่ภายในร่างกาย ให้สะอาดไม่ได้ อันนี้ เราจะต้องใช้น้ำเรียกว่า ทิพยโอสถชำระล้าง คือพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณนี่แหละ จึงจะทำให้จิตใจของเรา สะอาดบริสุทธิ์หมดจดได้ ฉะนั้น น้ำทิพยโอสถ จึงเป็นยาสำหรับล้างใจ ให้หายจากทุกข์ การที่เรามานั่งตั้งสติ กำหนดอยู่กับลมหายใจ ด้วยคำภาวนาว่า พุทเข้าโธออก ไม่ลืมไม่เผลอ อย่างนี้ก็จัดว่าเป็นพุทธคุณ เมื่อจิตของเราไม่มีสัญญาณอารมณ์ใดๆมาเกาะเกี่ยว เกิดความสว่างไสว อิ่มเอิบขึ้นในดวงใจ นี่ก็จัดว่าเป็นธรรมคุณ การขยับขยายลมหายใจเข้าออก ให้มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ ทั่วตัว อันนี้จัดว่าเป็นสังฆคุณ รวมความก็คือ เกิดความรู้ความสว่างเป็นตัวพุทธะ จิตเที่ยงเป็นตัวธรรมะ รักษาความดีที่มีอยู่แล้วให้มีมากขึ้น เป็นตัวสังฆะ